โอ้แต่ว่าอันนี้สวยจัดทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มันคือปีกเหรอ หรือว่ามันคืออะไร อันนี้ไม่ใช่แค่หัวแล้วเนี่ย อันนี้มันทั้งตัวเลย <laughs> มาเป็นพายุหิมะเลยนะครับทุกคนนะฮะ เป็นแสงแบบเป็น feel แสงออโรราหรือเปล่าเนี่ย โอ้ผมให้อันนี้สวยที่สุดของ winter เลยนะ ถ้าเอาเข้ามานะครับ
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับผมก็อยู่กับคลิป Evade อีกเช่นเคย และก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็จะเป็นการดู spoil ของอีเวนต์คริสต์มาสปี 2025 นั่นเองครับผมทุกๆคน แปะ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 ตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่ามีคนบอกว่า skin สวยๆเพียบเลยทุกๆคน มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยทุกๆคน และก่อนไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับผมเผื่อใครที่ยังไม่ทันได้เติมโค้ดนี้ ก็อย่าลืมไปเติมโค้ดก่อนที่มันจะหมดอายุกันนะครับผมทุกๆคนอุ้ยแล้วก็ก่อนไปทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงปอด้วยนะครับผมที่สำคัญที่สุดเลยนะครับอย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยนะครับก็ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะฮะ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะมีอะไรให้ดูกันนะครับโอเคแต่ก่อนไปนะครับก็จะมีโค้ดใหม่มาด้วยนะทุกๆคนนะครับผมซึ่งก็เป็นโค้ดเก่านะฮะ เป็นของอีเวนต์ ไก่งวงนะครับ <laughs> เป็นโค้ดของอีเวนต์ไก่งวงอ่ะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างก็มาหน้าใส่โค้ดละกันทุกๆคนแล้วก็ลองใส่โค้ดนี้นะครับชื่อว่า Thanksgiving 2025 นะครับแล้วลองใส่ดูนะครับว่าเราจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับไป ปั๊บนะครับโอ้โหแล้วได้มา15แต้มขาวโอ้ยก็ถือว่าโอเคนะทุกๆคนเอาไปซื้อ skin อะไรในร้านค้าก็ได้ขอไปแวะดูก่อนละกันว่ามันวันนี้มันมีอะไรขาย แล้ววันนี้มีท่า moonwalk ขายด้วยนะทุกๆคน นะครับเอาไป emote เนี่ยก็มันอันเนี้ย แล้วก็มีป้ายชื่อนะแล้วก็โอ้โหอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะสเก็ตบอร์ดเหรอสโนว์บอร์ดนะครับ แล้วก็มี Red Abduction ด้วยนะครับผมเป็น เอฟเฟกต์หัวเวอร์ชันเก่านะฮะอันนี้เก่ากึกเลยอันนี้นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นแว่นตานะฮะ Go Google นะครับโอเคนะครับผมทุกๆคนนะครับแล้วก็มาอยู่ช่วงสำคัญแล้วนะครับของคลิปวิดีโอนี้เป็นการ spoil นะครับ skin ของ Winter Evade 2025 นั่นเองแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าในบางอย่างเนี่ยมันก็เอาเข้าเกมจริงๆนะครับบางอย่างก็ไม่ได้เอาเข้านะครับ ก็โปรดดู ดีๆกันด้วยนะทุกๆคนนะครับผมชมเพื่อความบันเทิงอะว่าง่ายๆนะครับโอเคนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรกันบ้างอันดับแรกเลยทุกๆคนดูนี่ดิทุกคนว้าวโอ้มันเป็นเอฟเฟกต์หัวนะครับแล้วก็มันมีแสงอะไรไม่รู้อะใหญ่ๆข้างบนนะครับ เป็นแสงแบบเป็น feel แสงออโรราหรือเปล่าเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะทุกๆคนนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์หัวนี้ โอ้โหบอกได้เลยว่าใครใส่นี่ก็ เจ๋งมากๆเลยครับทุกๆคนแล้วก็อะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่แค่หัวแล้วเนี่ยอันนี้มันทั้งตัวเลย <laughs> มาเป็นพายุหิมะเลยนะครับทุกๆคนนะฮะแต่ลองนึกสภาพดูนะถ้าเราเอาใส่เอฟเฟกต์นี้แล้วเราวิ่ง วิ่งเล่นเนี่ยเราจะมองเห็นหรือเปล่าก่อน <laughs> อันดับแรกเลยนะ <laughs> ถ้ามีในเกมจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ ก็เด่นอยู่อะทุกๆคน อันต่อมานะครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์หัวนะฮะเหมือนกันเลยแต่ว่าช่วงนี้เอฟเฟกต์หัวมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหแล้วมันอะไรเนี่ยมันคือ ประตู portal เหรอครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นกระท่อมกลางหิมะนะฮะอันนี้น่าจะเหมือนบ้านซานต้าหรือเปล่าเนี่ยทุกคน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะอันนี้นะครับแต่ว่าซึ่ง มันสวยนะทุกๆคนนะครับถ้าเอามาในเกมจริงๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยครับสำหรับเอฟเฟกต์หัวนี้ทุกๆคนอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะและแล้วก็มาอันต่อไปเลยละกันทุกคนนะครับโอ้แต่ว่าอันนี้สวยจัดทุกๆคน มันคืออะไรอ่ะ มันคือปีกเหรอหรือว่ามันคืออะไร ผ้าคลุมเหรอครับ โอ้แต่สวยมากทุกๆคน อันนี้มันไม่ใช่เอฟเฟกต์หัวแล้วอันนี้มันเป็นเอฟเฟกต์ตัวนะครับ อะไรยาวๆมาไม่รู้อ่ะอันเนี้ย เฮ้ยแต่สวยนะทุกๆคนอยากให้เอาเข้าเกมจริงๆเลยอันเนี้ยสุดเท่เลยอันเนี้ยนะครับผมใครที่ชื่นชอบอะไรที่แบบ มัน feel แบบผ้าคลุมเอลซ่าเลยเนี่ย <laughs> มันยังเหมือนเลยนะทุกๆคนโอ้ผมให้อันนี้สวยที่สุดของ Winter เลยนะถ้าเอาเข้ามานะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่หลุดๆมาเนี่ยก็อย่างที่พูดไปนะครับมันส่วนใหญ่มันเป็นของเอฟเฟกต์อะทุกๆคนนะครับที่หลุดมานะไอ้ส่วนพวกด่านพวก emote อะไรยังไม่ค่อยได้เห็นนะยังไม่ค่อยได้เห็นจริงๆนะทุกๆคนอ่ะแล้วมีป้ายชื่อด้วยทุกๆคนดูดิทุกคน มันเป็นป้ายชื่ออันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะลายคุกกี้นะอันเนี้ยเป็นคุกกี้นะครับคุกกี้รูปดาวคุกกี้รูปคนอะไรอย่างนี้อุ้ยมันก็โอเคนะสวยใช้ได้นะครับแล้วก็ป้ายชื่อซานต้าคลอสนะครับ มีความแบบสีแดงนะครับแล้วก็กรอบออกสีทองสีขาวนะทุกๆคนอุ้ยอันนี้น่ารักมากทุกๆคนแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเกล็ดหิมะด้วยปะ นะครับก็ใช้ได้เลยนะสำหรับ ป้ายชื่อนี้ทุกๆคน แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นต้นสนนะครับก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็ รอบๆข้างเนี่ยก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผมหลอดไฟประดับอะไรอย่างนี้ทุกๆคนป้ายชื่อก็หลุดมานะครับประมาณ 2-3 อย่างนี้เองนะครับก็ หมดแล้วนะครับที่ยังไม่หลุดออกมานะครับก็น่าจะมีแค่ด่านแล้วก็ emote นะครับผมทุกๆคนนะฮะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรมาแบบไหนนะทุกๆคนคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะว่ามันจะมีอะไรหลุดมาอีกก็สำหรับคลิป leak หลุดมานะครับของ skin คริสต์มาสในปีนี้ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างสวยมากๆเลยทุกๆคนอดใจรอไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับอีเวนท์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมทุกๆคนแล้วก็ถ้าหากใครเนี่ยชื่นชอบ skin อะไรอันไหนนะครับก็ช่วยกันบอกกันหน่อยในคอมเมนต์กันนะครับผมทุกๆคนโอเคนะครับผมทุกๆคนนะครับก็ถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงปอด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงปอด้วยนะครับจะขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าได้สนับสนุนเสื้อลุงปอนะฮะลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะครับผมทุกๆคนนะครับใครอยากสั่งซื้อนะฮะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลุงปอขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่จ้ากิ้วกิ้วไว้เจอกันใหม่ครับผมทุกๆคน